อยาก SIT-UP ได้เยอะ เริ่มฝึกยังไง สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับเจ๋อเรนเจอร์นะ วันนี้จะมาพูดถึงการฝึกลุกนั่งยังไงให้ได้จำนวนครั้งที่เยอะขึ้นและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะเราจะเริ่มจากการปูพื้นฐานจากท่าที่ถูกหลักถูกวิธีและถูกต้องนะว่ามันทำยังไง แต่ก่อนอื่นถ้าหากเราไม่อยากโดนเพื่อนบ่นเพื่อนว่าในการที่มาคอยจับขาเราในการฝึกท่าลุกนั่งเนี่ย นี่เลย นี่ก็คืออุปกรณ์ช่วย SIT-UP หรือลุกนั่งนั่นเองสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยหลักการของมันเนี่ยเหมือนกับตัวดูดกระจกนะ ยิ่งพื้นเรียบยิ่งติดแน่นหนึบเลย แต่ถ้าพื้นไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เนี่ยมันก็ประสิทธิภาพก็ลดหลั่นลงมานะเห็นปะมันจะเป็นบุ๋มๆพอมันจะมีคันบังคับตรงนี้ โยกมันจะเป็นบุ๋มๆแล้วมันจะดูดติดนะส่วนไอ้ตรงสีแดงๆตรงเนี้ย ยืดได้อ้าวยืดเดี๋ยวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยยืดเดี๋ยวเนี่ยมันจะมีปุ่มปุ่มกดตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยปุ่มเงินเงินเนี่ยยืดได้แน่อ่ะมีสามระดับ แต่ของผมนี่ต้องตรงสองหนึ่งนี่มันเล็กเกินไปสำหรับเด็กนะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะสำหรับการฝึกยังไงให้ SIT-UP ได้จำนวนครั้งที่มากขึ้น เริ่มตั้งแต่ท่าทางการปฏิบัติ อันนี้คือคนที่ปกติส่วนใหญ่เขาทำกันแบบเอาแรงฝึกเอาแรงแบบนี้ อันนี้คือที่เขาฝึกเอาแรงทำกัน แต่สำหรับเราถ้าเราจะไปทดสอบหรือจะไปเทสต้องการจำนวนครั้ง เราจะทำแบบนี้ปึ๊บถ้าเริ่มต้นขึ้นปึ๊บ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 ข้อแตกต่างของมันแตกต่างกันยังไงอ่ะเราทำตอนฝึกคือเราลงหัวสัมผัสพื้นเต็ม ในตอนจังหวะที่เราขึ้นเนี่ยมันจะต้องมาทั้งหัวก่อนปึ๊บแล้วตัวถึงจะตามมา หัวมันจะขึ้นมาก่อนจากตอนแรกอยู่อย่างนี้ หัวมันจะมาแล้วตัวจะตาม มันกลายเป็นสองขยักนะตอนเราทดสอบเนี่ยเราทดสอบแข่งกับเวลาภายในสองนาทีนะถ้าเทียบกันการทำแบบสองขยักกับแบบขยักเดียวขึ้นวืดขึ้นวืดเนี่ยมันไม่ทันกันอยู่แล้วนะแบบขยักเดียวไปไวกว่า ผมเคยตอนผมทดสอบอ่ะผมใช้แบบสองขยักอ่ะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีเทคนิคไงก็ไปเลยแบบนี้เน้นความสดเลย ไปไม่เท่าคนที่แบบนี้ ไปไม่เท่าเขา เขาไปไวมากนะ เออ ผมสี่ห้าเขาไปแล้ว ห้าสิบยังไม่ทันถึงหนึ่งนาทีเลย เออ นี่คือเริ่มตั้งแต่ ท่าทางนะ ส่วนการฝึกเนี่ย เราก็ต้องฝึกทำเป็นเซตทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ อ่ะไล่จากง่ายไปยาก สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไล่เพิ่มขึ้นไปทีละนิด มีวันพักบ้างนะ จากนั้นเนี่ย ท่าเราเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งเราฝึกซ้อม ยิ่งเราทำเนี่ย มันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราหยุดทำมันไปเลยเนี่ย แล้วเรากลับมาทำเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มากเท่าเดิมตอนที่เราฝึกซ้อมเหมือนตอนนั้นนะ เพราะว่า มันห่างมานาน ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถเอาไปลองปรับใช้กันดูได้ ฝากเอาไว้ในช่องฟิตนะ ลองดู ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามเจ๋อเรนเจอร์ก็อย่าลืมกดติดตามเจ๋อเรนเจอร์กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ สาระดีๆ ข้อมูลดีๆนะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ